ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ปิมก็อยู่ที่ The Angel Clinic นั่นเองค่ะ คือจะบอกว่าวันนี้อยากมาแบบทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองอะปากอวบอิ่มแบบพี่ดิวอริสรานะคะทุกคน ก็เลยมาหาคุณหมอที่นี่เลยค่ะ นี่ดูคลินิกทุกคน คือสะอาดมาก ชอบมาก รู้สึกว่าเฮ้ยไว้ใจได้แบบปลอดภัยแน่นอนนะคะ เลิศเลิศเลิศนี่เลย คุณหมอค่ะวันนี้คือหนูอยากได้ปากแบบพี่ดิวอริสราตุยตุยน่ารักน่ารักอะค่ะ คุณหมอจัดการให้หนูได้ไหมคะ
อ่ะได้เลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในห้องพร้อมขึ้นเขียงแล้วค่ะ ก็อยู่กับคุณหมอแล้วตอนนี้ก็มาฟังคุณหมอเลยว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างไปค่ะ
มาเจอกันอีกทีนะครับ FILLER ที่จะใช้วันนี้นะ Juvederm นะครับของประเทศอเมริกา ตอนนี้มาดู 2 อันนี้มันต่างกันยังไงรุ่นที่เป็น Volbella นะครับ Volbella นี่คือจะให้เรื่องของปากฉ่ำวาวนะครับ ส่วนสำหรับอีกซีรีส์หนึ่งก็คือ Voluma ถ้าใครชอบสายฝอใหญ่ๆ ก็จะเป็น Voluma ได้เลย อย่างของพี่ดิวก็น่าจะเป็น Voluma ได้ แล้วแต่งขอบอาจจะเป็นตัว Volbella นะ
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือฉีดเสร็จแล้วนะ แต่คือแบบยังตึงมากๆอยู่เลยค่ะเราฉีดยาชาลงไปด้วยก็คืออาจจะพูดแบบไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือเฮ้ยคือทรงมันสวยมากทุกคน ซึ่งตอนเนี้ยมันอาจจะยังดูแบบดูไม่ชัด เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตอีกทีค่ะ ไปละบ๊ายบายเจอกัน